เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถมิตซู pajero sport นะคะ ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถมิตซู pajero sport คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตัวพัดลมใหม่นะคะ ก็คือพัดลมตัวนี้นะคะ เพราะว่าของเก่าหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวใหม่ให้ตามสเปคเลยนะคะ ตรงตามรุ่นนะคะ แล้วก็คันนี้ก็คือปัญหาก็คือตัวตู้แอร์รั่วนะคะ ก็คือตัวตู้แอร์หน้านะคะ เราเปลี่ยนตู้แอร์พร้อมกับ expansion valve ให้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะที่อยู่ด้านในนี้นะคะ แล้วก็คันนี้มีล้างระบบด้วยนะคะ ก็จะล้างใน ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ แล้วก็ตัวแผงแอร์ ตู้แอร์หลังนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนตัว dryer เป็นลูกๆด้านในนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อนะคะ ในส่วนของตัวคอมแอร์นะคะ คอมตัดค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ก็จะมีถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอมนะคะ แล้วก็ เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไป ในส่วนของชุดคลัตช์ก็ปาดหน้าเจียจางเปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่นะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 9 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 34 ตอนนี้เราปิดฝากระโปรง test กันนะคะ ตอนนี้เดินเบาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องกันดูนะคะ เร่งเครื่องค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ความร้อนก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ รถมิตซู pajero sport นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 9.5 นะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 101059 นะคะ หรือ 101,059 กิโลเมตรนะคะ รถนิสสัน pajero sport นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงก่อนติดตั้งพัดลมใหม่นะคะ เพราะว่าพัดลมตัวเดิมเสียนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเช็ดคราบรอยมือรอยอะไรที่ช่างทำไว้บนรถกันนะคะ
เย็นอยู่นะ
รถมิตซู pajero sport นะคะ คันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ หลังจากที่ช่างเช็คนะคะ เจอว่าไม่มีน้ำยาในระบบนะคะ แล้วก็อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 40 นะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 31 นะคะ ส่วนอุณหภูมิตู้หลังอยู่ที่ 36 นะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 30 นะคะ ตอนนี้เรากำลังเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test กันดูนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 101059 นะคะ หรือ 101,059 กิโลเมตรนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 17 นะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 นะคะ จะได้ยินเสียงรั่วภายในตู้แอร์นะคะ ชัดเจนเลย ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์หลังของรถมิตซู pajero sport นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์หลังนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์หลังของรถมิตซู pajero sport นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์กันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตู้แอร์เราก็จะล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปเช็ครั่วดูกันนะคะ ตู้แอร์หลังของรถมิตซู pajero sport นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปเช็ครั่วดูกันนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถมิตซู pajero sport นะคะ สภาพชุดคลัตช์นะคะ จะเห็นว่าไหม้แล้วนะคะ ตัวหน้าคลัตช์กับตัวเรซินตรงนี้นะคะ ก็เริ่มไหม้แล้วนะคะ ถ่ายน้ำมันคอมของรถมิตซู pajero sport นะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ ชุดหน้าคลัตช์ของรถมิตซู pajero sport นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปปาดหน้าเจียจาง แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในตัวนี้กันนะคะ ชุดคลัตช์ของรถมิตซู pajero sport นะคะ อันนี้เราปัดหน้าเจียจางเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบลงคอมกันนะคะ รถมิตซู pajero sport นะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ คันนี้มีล้างระบบด้วยนะคะ รถมิตซู pajero sport นะคะ ยกตัว ตู้หน้าออกมาแล้วนะคะ
รั่วแน่นอน
ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์ของรถ มิตซู pajero sport นะคะ ตู้นี้เป็นตู้หน้านะคะ
เราจะทำการเช็ครั่วกันนะ
สภาพตู้แอร์ตู้หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้นำไปเช็ครั่วดูกันนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์รถมิตซู pajero sport นะคะ ตัวตู้หน้านะคะ รั่วชัดเจนนะคะ อะไหล่ของรถมิตซู pajero sport นะคะ คันนี้เราเลือกใช้อะไหล่มาตรฐานอะไหล่แท้นะคะ ชุดอะไหล่แท้นะคะ ตู้แอร์แกะออกมาจากกล่องเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือตู้แอร์นะคะ เป็นตู้หน้านะคะ แล้วก็จะมีตัว dryer นะคะ dryer แนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็ตัวกรองแอร์นะคะ เราเลือกใช้มาตรฐานโปรเทคนะคะ ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำมันคอมนะคะ ก็คือถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวลูกยาง O-ring นะคะ ตามข้อต่อที่ถอดซ่อมนะคะ จัดเป็นชุดอะไหล่มาตรฐานที่ทางร้านจัดลงในงานซ่อมครั้งนี้ค่ะ สายน้ำยาแอร์ของรถมิตซู pajero sport นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้าง ทำความสะอาดให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ รถมิตซู pajero sport นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เป่าตรงแผงหม้อน้ำกันให้นะคะ จะเห็นว่ามีฝุ่นนะคะ เศษฝุ่น เศษใบไม้นะคะ อยู่ติดอยู่เต็มแผงเลยนะคะ
ต้องใส่ชุดกันอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
ออกมาแล้วนะคะ แผงแอร์ของรถมิตซู pajero sport นะคะ
อันนี้คือเจ้าหน้าที่อุ้มนะ เดี๋ยวมาเห็นแม่นะแม่ก็เข้าไปเดียวเลยเห็นไหมเขานั่งรับแล้วขึ้นรถตู้ไปละ
จะเห็นว่าตรงนี้มีน็อตขาดอยู่หนึ่งตัวนะคะก็คือตรงนี้นะคะ
เห็นไหม ได้ตุ๊กตาหมีไป หมอพยาบาลเขาส่ง
แผงแอร์ของรถมิตซู pajero sport นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปเช็ครั่วดูกันนะคะ เปลือกตู้แอร์ของรถมิตซู pajero sport นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ เปลือกตู้แอร์นะคะของรถมิตซู pajero sport นะคะ เราจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ สภาพของตัว blower นะคะ จะเห็นว่ามีฝุ่นนะคะ เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ
จัดการฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ กล่องตู้แอร์กล่องพัดลมแอร์นะครับของรถมิตซูปาเจโร่ ชุด สายน้ำยาแอร์ท่อแป๊บต่างๆนะครับ ตอนนี้ช่างทยอยถอดออกมาล้างนะฮะ ทำความสะอาดให้ ทั้งภายนอกภายในนะครับตัวนี้ นี่ ออกมาแล้วนะฮะ ตัวนั้นก็พ่นออกมาแล้วครับ ทำอย่างละเอียดครับ เจ้าของรถมีเวลาเราจัดให้อย่างละเอียดทุกขั้นตอนครับ ชุดตู้หลังนะครับตู้หลังล้างทำความสะอาดตากแดดไว้เรียบร้อยนะฮะ ตู้หลังนี้ถอดออกมาได้ไวกว่าตู้หน้า นะฮะล้างไปก่อนละ ภายในรถนะครับช่างก็จัดการดูดฝุ่นนะฮะที่เกาะพรมนะฮะ เพราะว่าพรมหลังตู้แอร์พรมใต้ตู้แอร์นี่มีแต่ฝุ่นนะฮะ จัดการดูดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ ตู้แอร์หลังกับแผงแอร์นะครับหลังจากล้างทำความสะอาดนะครับก็นำมาเช็ครั่ว เดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายกันต่อครับ
ลูกค้ามาพอดีนะคะเดี๋ยวให้ช่างไปรับงานกันก่อนนะคะ ตัวแผงแอร์ของรถมิตซูปาเจโร่นะคะ ตัวแผงแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตู้แอร์หลังก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะก็คือตัวนี้นะคะตู้แอร์หลังนะคะ แผงก็ไม่รั่วตู้หลังก็ไม่รั่วนะคะเดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการล้างระบบภายในตู้แล้วก็ภายในแผงกันนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ตู้หน้าใหม่นะคะของรถมิตซู pajero sport นะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะเดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบลงรถกันนะคะ วาล์วตู้หลังของรถมิตซู pajero sport นะคะ ตัวนี้เราเลือกใช้เดนโซนะคะที่ผลิตให้กับมิตซูโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะคะส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เราจะจัดลงรถให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบลง ตู้กันนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ตู้หลังของรถมิตซู pajero sport นะคะหลังจากเปลี่ยนตัว Expansion Valve นะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะเดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบลงรถกันนะคะ แผงแอร์ของรถมิตซู pajero sport นะคะล้างระบบภายในแผงนะคะ นี่เป็นน้ำแรกที่เราล้างออกมาจาก ในแผงนะคะ รถมิตซู pajero sport นะคะ ล้างระบบนะคะ
ดูตรงหลัง
พัดลมของรถมิตซู pajero sport เสียนะคะ พัดลมตัวนี้นะคะ เห็นชัดเจนนะคะว่าเสีย นี่เราไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะ แต่ว่าที่มันหมุนมันเกิดจากตัวพัดลมเครื่องนะคะ เป็นตัวพัดลมของเครื่องนะคะ ที่ทำให้พัดลมแอร์ตัวนี้หมุนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้แจ้งเจ้าของรถกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเติมน้ำยาแอร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เจอตัวพัดลมที่เสียนะคะ พัดลมของรถมิตซู pajero sport นะคะ ตัวด้านขวาตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะคะที่เสียนะคะ แล้วก็ตัวด้านซ้ายนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เราจะจัดลงรถให้ลูกค้านะคะ
มาเดี๋ยวปุ๊บทำงานปั๊บ
ติดตั้งพัดลมตัวใหม่เรียบร้อยนะคะ พัดลมตามสเปคเลยนะคะ ตรงตามรุ่นเลยนะคะ